สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่ก็กลับมาพร้อมการรีวิวไอเทมสำหรับคุณแม่บ้านยุคใหม่จริงๆค่ะ ไอเทมที่แม่ว่าก็คือแทนแทนแทน นี่เลยค่ะ เป็นผ้าคลุมเครื่องซักผ้าแบบฝาหน้านะคะ จากความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ที่เราเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงเกี่ยวกับผ้าคลุมเครื่องซักผ้าที่เป็นฝาบนนะคะ ซึ่งเจ้าเครื่องซักผ้าฝาบนของเรานะคะ ตั้งไว้นอกตัวบ้าน มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีผ้าคลุมเครื่องซักผ้า จะบอกว่าคุ้มและดีมากๆเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะ แม่ก็เลยซื้อผ้าคลุมเครื่องซักผ้าสำหรับฝาหน้ามาด้วยหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเครื่องซักผ้าที่ตั้งอยู่ในตัวบ้านอยู่แล้วนะคะจำเป็นจะต้องมีผ้าคลุมด้วยหรอคำตอบของแม่นะคะจำเป็นค่ะ เพราะถึงจะอยู่ในตัวอาคารก็มีแดดส่องเข้ามาเหมือนกัน ซึ่งแดดก็จะทำให้เครื่องซักผ้าของเราเนี่ยมีสีซีดได้ง่าย เพราะว่ามันมีแดดเลียอยู่ตลอด แล้วสองก็คือเขาสามารถกันฝุ่นได้ แน่นอนค่ะฝุ่นแม้แต่อยู่ในตัวบ้านนะคะ หรือว่าปิดบ้านไว้ก็ยังมีฝุ่นตลอดเวลา นอกจากกันแดดกันฝุ่นแล้วนะคะ เขายังสามารถกันน้ำได้ อันนี้คือข้อดีสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าตัววัสดุผ้าของเขานะคะ เคลือบสารกันน้ำซึ่งถึงเลอะก็เช็ดออกได้อย่างง่ายดายนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้ที่เราแบบประทับใจมากๆก็คือ มันมีความเป็นระเบียบแล้วก็สวยงาม ด้วยดีไซน์ด้วยสีที่มันดูเป็นมินิมอลนะคะ แล้วก็เหมาะกับตัวบ้านเรามากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามันมีวิธีการติดตั้งที่ง่ายแสนง่ายยังไงบ้าง คุณแม่บ้านสามารถทำได้เองนะคะ ไม่ถึง ห้า นาทีเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ที่มีซิปอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ ก็มีช่องตรงนี้ที่เป็นตีนตุ๊กแกเก็บสายให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ใช้ผ้าซับ หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่าการที่เราเนี่ยเอาผ้าคลุมเครื่องซักผ้ามาคลุมเขาไว้อย่างนี้แล้วจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยร้อนขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าคำตอบนะคะ เวลาที่เราใช้งานเครื่องซักผ้าเนี่ยมันก็จะมีความร้อนที่เกิดขึ้นจากการใช้งานอยู่แล้ว ไม่ได้มีผลอะไรต่อประสิทธิภาพการทำงานใดๆเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผ้าคลุมเครื่องซักผ้าของ MAMI เนี่ยสามารถระบายอากาศได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ โดยรวมแล้วนะคะเราก็ให้คะแนนสิบเต็มเลยค่ะสำหรับเจ้าผ้าคลุมเครื่องซักผ้าฝาหน้า เพราะว่านอกจากจะช่วยกันฝุ่นกันแดดกันฝนยังช่วยทำให้พื้นที่บริเวณซักล้างของเราเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ดูแบบสบายตามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ของเขาได้เลย